ຕະຫຼາດນັດບ້ານນາຊາຍ ຫ່າງຈາກເທດສະບານເມືອງອຸທຸມພອນປະມານ ສິບ ກິໂລແມັດນະ ໜໍ່ໄມ້ โอ้มีหอยเนาะหอยบ่อ๋อหอยจูบหอยจูบไข่มดไข่มดแดงหมดไข่มดแดงน้อยเนาะจอกละพันอ่ะ อันนี้บ่จอกละพันอ่ะ เอาให้จอกได้ไหม พักพี่น้องเลยจอกละพันกีบ ใส่กาแฟหลายบ่ ใส่นมหลายอยู่บ่ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน มื้อนี้บ่าวสอนยังอยู่ที่เซโนเนาะ หรือว่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ คลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยว ตลาดนัดบ้านนาซายเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ พอดีบ่าวสอนมาในเซโนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อตลาดนัดก็เลย จะแวะเบิ่งจักหน่อยเนาะว่าสิมี เครื่องของหรือว่ามีอันใดเป็นตาซื้อแน่เนาะ อันนี้เป็นเส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะ ทางขึ้นเวียงจันทน์เนาะลงสวรรค์ปากเซ่พะแหละ รถก็หลายพี่น้องเลย รถหลายขนาด วุ่นวันวุ่นวันอยู่อยู่ตายาน ตอนนี้บ่าวสอนก็มาฮอดตลาดนัดบ้านนาซายแล้วเนาะ อันนี้เป็นเส้นทางเลขที่สิบสาม พอดีบ่าวสอนกำลังจะกลับท่าแขกเนาะ ก็เลยมื้อนี้เป็นมื้อตลาด ตลาดเพิ่นเปิดทุกๆตอนแลงวันเสาร์เป็นตลาดนัดอาทิตย์หนึ่งมีเท่านึงเนาะ พอดี ผ่านทางเนาะก็เลย มาแวะเบิ่ง ตลาดใหญ่พอสมควรเนาะ นี่ ตลาดนัดบ้านนาซาย ห่างจากเทศบาลเมืองอุทุมพรประมาณสิบกิโลเมตรนะ ร้านขายน้ำชากาแฟ
เอาเอาไปเก็บมา ตายแล้วเด้อกันยัง
อ๋อมีตัว
ไม่ไม่ไม่ลงนะจะได้พวงทำมาจะได้จะพากันห่อ
ลืมบอกไปแล้วไปนั่งนี่นักกันหรอก อุ๊บก็อุกอ่างเนี่ย บอกชื่อว่าเอาอยู่ กล้วยแม่ไม้นะ เออก็ใหม่ เท่าใดนะ
หมักแตงผักกะหล่ำ หน่อไม้
ชานมจ้า กินเราหลักแหนเลี้ยงนะ แต่พ่อกู นี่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 เอาไว้ไว้ลูกไว้ไว้
ขายลูกชิ้น
เอากาแฟบ่ Yes sir. กายมาแต่ไปเห็นเพื่อแต่เพิ่นในห้าง
โอ้กาแฟชานมจอกเท่าใด
ฮะ
จอกเท่าใด จอกห้าพัน จอกห้าพันกาแฟขับเคลื่อนที่เนาะ
เอากาแฟบอก
เอายางเลาะก่อนจะมาซื้อนำ คันเจ้าหมูป้าเด้ ยางเลาะก่อน นี่บรรยากาศตลาดนัดบ้านนาซายเนาะ โอ้ตลาดใหญ่ขนาด ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนบ่ายสี่โมงแรงเนาะ คนกำลังมาเลาะมาซื้อเครื่องอยู่ของกิน ขายมะเขือ โอ้มีเขียดน้อยพร้อมเนี่ย เขียดน้อยเนาะ
เป็นน้อยน้อย
ขายอะไร
คนละสิบพัน
คู่ขายเป็นคู่เลย
เออ
หมดคู่นี่
บ่แล้วโตเกีย
โอ้คู่บริให้ดิ เออ <laughs> ให้แต่เขียดเนาะ เดี๋ยวขายเอาให้มันคู่ดิ เออเลย
ใส่ตรงยางเลย
โอ้ นี่ เขียดน้อย
ว้าย
อ๋อยังสดๆใหม่ๆอยู่
ตายแล้ว
ตายเลย
ตายแล้ว
ยังพันได้ตาย
ตายแล้ว
ยังเต้นอยู่นี่
ตายแล้ว
อ่าเบิ่งนี่นะโอ้กบ อ๋อกบใหญ่ขนาดเลย
อย่ามาต้มในบ้าน
ปกรถปกรถเลย เบิ่งนี่สิ สุดยอดสุดยอด
จุกมันแหลกครับ
มันเผา โอ้มีหอยเนาะหอยบ่ อ๋อหอยจูบหอยจูบ หอยจูบมันเผา ไข่มดไข่มดแดงหมดนี่ ไข่มดแดงน้อยเนาะ
เอาหมด
แม่เป้งมันก็มี โอ้ครับครับ อย่างรอเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ นี่ห้านขายกระแลมนี่ <laughs> ห้านขายกระแลม ขายกระแลมนี่จอกละพันนี่ อันนี้บ่จอกละพันอ่ะ เอาให้ไอ้จอกหนึ่งนี่ ซิมเบิ่ง ส่งแซ่บอ่ะ ผู้สาวขายซ้ำเนี่ยผู้สาวมาจากบ้านใด
บ้านนาซายนี่แหละ
อยู่นาซายนี่ทักพี่น้องเลยนี่จอกละพันกีบโอ้แซ่บอะผู้สาวขายซ้ำขอเบิ่งเยอะขอเบิ่งเยอะเฮ็ดเองบ่ว่ามะพร้าวเนาะมะพร้าวเฮ็ดบ่แต่แซ่บขนาดนั้น
สองพันผู้ไปกินเลยสองพันนะพี่อินเลยตัวนั้นนะพี่อินเลยมันจะกินได้ป่ะจอกอันนี้กินได้
โดย ทางใจเด้อ
อันละพันใช่ไหม
กินได้หมดจอก
ไม่จอกรถพี่ยังตัวกินบ่ได้
ซื้ออะไรกินได้หมดจอกกินได้ทั้งจอกไข่มดแดงอืม
แมงวันทันได้
แมงจีนูนบ่
ขนม
แมงขนูนบ่แมงขนูนนี่โอ้ยแมงขนูนนี่
แม่ขนมอยู่ในใบขามเด้
แมงขนูนแมงขนูนจานหนึ่ง
ขายแม่ขนม
<laughs> ชิ้นหมู
ไก่ไม่ได้ออกหรือว่าแม่ ออกอะไร เอาไปออกไปเลย ไปเห็นอยู่เยอะ
นี่เป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะอันนี้ร้านขายยาพื้นเมืองยาดีเจ็บหลังเจ็บเอวบรรยากาศตลาดนัดบ้านนาซายเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะติดกับเส้นทางเลขที่ยี่สิบสามใต้พี่น้องเอ้ยเราสอนบ่เคยมาเทื่อมาเลาะเชื่อทำอิฐมื้อนี้โอ้ร้านขายเบียร์ไม้ก็มีนี่มีต้นหมักเคียงต้นมังฮุงต้นหมักมีต้นมังฮุงต้นมักอะไรมักเขียบต้นมักนาวร้านขายมักกะหล่ำผักกะหล่ำปี
เอาเรือเอาเรืออ่ะสามมาหาพันสามมาหาพัน
โซนนี้ขายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งมีเครื่องนุ่งเด็กน้อยผู้ใหญ่
มาแล้ว มักไม่เท่าให้เอาอยากได้แน่เพิ่นมัก
โทษโทษเลยร้านขายเกิบอะ
ไปได้น้อย
โอ้อันนี้ไข่เป็ดนะไข่เป็ดพี่น้องไข่เป็ดไข่ไก่
เออ
โอ้มีหนังเค็มพร้อมหนังเค็มนะ
นะเห็นว่าคนจับเอาแล้วฮะ
มักมักอื้อมักสาลีมักหุ่งพี่น้องเลยโอ้สาลีต้มไข่ลูกวะขายหน่วยเท่าไหร่
หน่วยสองพัน
หน่วยละสองพันอันนี้กาแฟจอกเท่าไหร่ขาย
เจาะความเจาะหา
จอกสามพันเอาจอกหนึ่ง
เจาะความมา
เอาจอกสามพันอันนี้น้ำก้อนบ่เป็นกาแฟอันนี้มันยังก็ตัวนี้มันยัง
อันนี้แบบ
เอากาแฟจอกสามพันป้าเข้มข้นขนาดเนาะใส่กาแฟหลายบ่
มันกับ
ใส่นมหลายอยู่บ่
เขาเขาใส่เลย
ใส่ในนี้เลยบ่
เลย
เออแต่ว่าใส่จอกแล้วเอานมตื้มใส่อีก
เขาใส่เลย
อืมจอกสามพันน้องมาจากบ้านไหนบ้านนี่บ่
แม่
อืมตลาดมีมื้อใดเนี่ย
วันเสาร์มีแต่วันเสาร์
มีแต่วันเสาร์เนาะอ๋อเสาร์ตอนแรงเนาะอืมคักคักคักได้รสชาติกาแฟผู้ขายก็กินอยู่บ่ซิมอยู่บ่
โดย
เออยันว่าบ่ได้ซิมโอ้คักอยู่จอกสามพันกีบ ให้จามหยังนี่จามเอ็นบ่
จากคนใจ
จามหยังตับหมู
แม่
ไม้เท่าไหร่
ไม่ละพัน
ไม้ละพันเอาให้อ้ายเนี่ยห้าไม้สุกคักแล้วบ่เออคักแล้วคักแล้วพักว่าเอาก็ได้ดอกเอาสิกินลิ้นมือนำทางนะ
ใส่โบแก้ว
ใช่คันน้องใส่ให้ใส่รถหัวหัวใส่แน่ละฮะตับหมูบ่ตับไก่
หัวใจหัวใจ
หัวใจหมูอืมไปขายดีบ่
ได้ขายอยู่
อืมหมดบ่แต่ละมื้อน้องอยู่บ้านนี่บ่
ในบ้านนี่เลย
เออคักเลยคักเลยสัเอามื้อหน้ามื้อหน้าอ้ายก็บ่เคยมาเลาะเทื่อลองมาเลาะเบิ่งตลาดนี่โอเคพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาทรายเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวเนาะมาซื้อของอยู่ของกินมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะพอดีกายทางสิกลับท่าแขกก็เลยแวะเบิ่งพี่น้องเนาะตลาดใหญ่คนก็หลายของกินก็หลายเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนที่ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงโชคดีปีใหม่สบายดี